4 ราศีนี้นะครับพระพุธย้ายตั้งแต่วันที่ 11 กันยาถึง 28 กันยาปี 68 ครับ จะเป็นยังไงมาลองฟังกันดูนะครับ ลัคนาแรกนะครับคือมิถุน ปกติคนมิถุนเนี่ยเป็นคนที่พูดเร็วทำเร็วไหวพริบเร็วมากครับ แต่พอพระพุธไปโคจรเข้าเรือนพันธุ อยู่ในราศีที่เป็นธาตุดินไหวพริบช้าลง เพราะว่าเริ่มมีความละเอียดมากขึ้นในการสื่อสารนั้น ในการที่จะทำการตลาดนั้น หรือว่าในการที่จะค้าขายสิ่งนั้นนะครับ เริ่มมีสตินะครับ ไม่เร็วไม่ล้นนะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะทำได้ดี ถ้าเกิดใครทำอาชีพเกี่ยวกับเป็นนายหน้าหรือเซลล์ในช่วงนี้ครับ ต่อไปลัคนาราศีกันย์ครับ พระพุธเป็นเกษตรทับลัคนา เด่นในตัวของเขาเองเลยครับ เป็นช่วงที่ใครเป็นนักเขียนก็จะเขียนได้ดีมากในช่วงนี้ ใครเป็นนักบรรยาย เป็นผู้ให้สัมภาษณ์ หรือจะทำอะไรเกี่ยวกับ content creator ทุกชนิดนะครับ การเขียนสคริปต์ และการค้าขายอื่นๆ ถือว่าช่วงนี้ดีมากๆ แจ่มมากๆ แล้วยิ่งพื้นดวงของใครมีอุดมเกณฑ์นะครับ อยู่ในพื้นดวงสำหรับคนลัคนากันย์เนี่ย ก็จะมีโอกาสที่จะทำยอดได้เยอะมากในช่วงระหว่างเดือนกันยายนนี้ครับ ต่อไปลัคนาธนูนะครับ พระพุธเป็นเกษตรอยู่ในเรือนกัมมะ ซึ่งคนที่เป็นครูบาอาจารย์ เป็นด็อกเตอร์ เป็นอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของวิชาการ แล้วต้องถ่ายทอด แล้วต้องสั่งสอนเนี่ย ช่วงนี้ถือว่าได้เปรียบนะครับ ที่ผ่านมาถ้าสมมติว่าเขียนหนังสือแนววิชาการไม่ออกเนี่ย ช่วงเดือนกันยาทั้งเดือนเนี่ยจะเขียนได้ ใครที่อยากจะสมัครงานเกี่ยวกับการเป็นครูบาอาจารย์ในช่วงนี้ อยากจะติวเพื่อจะไปมหาวิทยาลัยไหนก็ได้ มันก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ง่ายในช่วงนี้นะครับ เพราะว่าราศีธนูเนี่ยคือพระพฤหัสราชครูก็จะเด่นไปในเรื่องของการสั่งสอน รวมถึงนักโหราศาสตร์ทุกคนด้วย หรือจะเป็นหมอดูนะครับ ช่วงนี้ถือว่าแจ่มเลยครับ ลัคนาสุดท้ายคือลัคนามังกรครับ พระพุธตกอยู่ในเรือนสุภะได้เกณฑ์พินทุบาท พินทุบาทเขียนเป็นพอพานครับ คือดวงอุบาทส่งผลให้คนลัคนามังกรเนี่ยปกติไม่ค่อยพูดอะไรเยอะนะ เป็นคนอดทนมีวินัยทำงานไปเรื่อยๆนะครับ แต่ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ พูดเยอะหน่อย คุยเยอะหน่อยนะครับ แล้วคนมังกรเนี่ยเป็นคนพูดอะไรตรงไปตรงมา ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของคำพูดนิดนึง ด้วยความที่ไม่ค่อยได้พูดนะครับ พอถึงเวลาพูดนี่ก็ จะได้เรื่องได้ราวเสมอนะครับ เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่จะพูดหรืออะไรนะครับ ก็ต้องคิดไตร่ตรองให้ดีนะครับ คิดก่อนพูด เพราะว่าบางทีมันอาจจะกระทบกระทั่งจิตใจคนอื่น หรือ บางทีนะครับ การพูดตรงไปตรงมา แต่ว่ามันผิดเวลาเนี่ย มันก็ไม่ดีใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องระมัดระวังเรื่องของคำพูดครับ ไม่ว่าจะพูดกับเด็กหรือผู้ใหญ่ก็ดีนะครับ สำหรับใครที่อยากจะดูดวงแบบละเอียดละเอียดก็สามารถทักมาได้ณที่นี้ได้เลยครับ